สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ หกสาม เห็นว่ามื้อนี้กะสิมีจันทร์สุริยุปราคาเกิดขึ้นช่วงเวลาบ่ายสองกว่าๆนะครับฉะนั้นแล้วขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังเด้อห้ามย่างเพ่นผ่านอยู่นอกเฮือนนะครับให้พักอยู่นำเฮือนเฮาเนาะห้ามย่างออกไปข้างนอกนะอาจสิมีอันตรายเกิดขึ้นได้นะฉะนั้นแล้วก็ผู้ใดนะครับที่เห็นแล้วที่รู้แล้วนะครับพยายามอยู่นำบ้านนะครับอย่าเพ่นผ่านไปไสเด้ออันตรายได้มื้อนี้นะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะบ่ายโมงถึงบ่ายสามจังสั้นแหละนะก็อ่าฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูแลโตด้วยดูแลโตนะครับดูแลโตตัวเองด้วยตัวเองนำนะครับเผื่อสิมีอันตรายนะครับ เห็นเขาว่าปีนี้เกิดจันทร์สุริยุปราคานะครับ มันผู้ใดที่มันรวยมันอาจสิจนนะครับมันผู้ใดที่มันจนอาจสิรวยนะครับ นายกเป็นนายกประยุทธ์เป็นนายกก็อาจจะได้เป็นรองนายกก็ได้เนาะบ่มีไผฮู้นะครับ เพราะว่าเห็นเขาทำนายไว้นะครับจังสั้นแล้วก็อ่าให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เกษตรกรนะครับท่านใดที่ไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่นะครับ ให้ระวังโตด้วยนะครับ ให้ช่วงเวลาที่แจ้งไปก็ให้อยู่นำบ้านนะครับ อย่าเพ่นพ่านไปไสเนาะก็พยายามเฮ็ดธุระให้ฟ้าวแต่ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายยามแลงเราก็มานอนนำบ้านนั่นละเนาะมานอนพักผ่อนนำบ้านนะครับ ดูแลสุขภาพของเจ้าของนะครับอ่าถ้าเฮาบ่ดูแลแล้วไผสิดูแลเฮานะฮะโอเคมื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ เอามาเว้าเอามาพูดคุยให้กับพี่น้องนะครับ ให้รับรู้รับทราบนะครับ ก็เห็นเขาแจ้งตาม YouTube ตามเฟซแชร์กันมานะครับก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ อย่าลืมฝากไปกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับด้วยนะครับผมช่องผมคนสุรินทร์เหลานะครับ มีเวลาเฮาสิเอาเนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับการเกี่ยวกับคนสุรินทร์นี่แหละ วิถีชีวิตของเฮาเอามาให้ชมนะครับ เอามาพูดคุยเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ